สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชัยชนะวดีวันนี้เราก็จะมาหั่นผักกันนะครับ
ผักอะไรครับ นี่เขาเรียกว่าอะไรครับนี่
อันนี้เขาเรียกว่า ลืมชื่อ
ลืมชื่อ
ต้นหอม
ผมลืมชื่อ
ลืม
อ๋อต้นหอม
โอ้ต้นหอม
มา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 ใส่อันนี้
วันนี้จะทำอะไรกินครับ
ผัดไทยครับ
ผัดไทยใช่ไหมครับใครใครเป็นคนผัดครับ
ใช่หรือเปล่า แม่ครับ
เอาแม่เหรอ
อ่า
แม่เป็นคนผัดเหรอคะ
มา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 เร็วมาเร็วเอามาใส่นี่นี่จะให้เขาหัดหัดหัดทำกับข้าว มาเอามาใส่พอนั้นไว้ก่อน
เออ
มาใส่ตัวนี้นี่
ทำกับข้าว
จับ หมอน จับใส่
อีนางนวานัวน้ำพริกอ่อง
โยนลง
น้ำพริกอ่อง
ใส่หมดเลยบ่
เออ น้ำพริกหมอจำเนี่ย
น้ำพริกนุ่มน้ำพริกนอ <laughs> อ้าวนี่ผัดไทยครับผัดไทย
เอาผัดเอา
ผัดไทยได้สวยผัดสวยผัดสวยผัดไทย อ่ะ โอ้ รสชาติจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ติดตามนะครับ หน้าตาก็ประประมาณนี้นะครับ เราก็มาหั่นเหมือนเดิม ผัดไทย แต่สวยผัด สวยผัดไทย โดยขมเมา คนดำ
อันนี้บ่ลูก
อาหารหั่นดีๆครับหั่นให้ดูน่ากินนะฮะ
นี่สั้นละสั้นหมดแล้ว
อืม
โอเคเดี๋ยวรอให้ รอให้ เข้าที่เข้าทางก่อนเดี๋ยวเอา เอานี่เอา
ใส่นี่ได้บ่
ต้นหอม
ใส่นี่เลย
ต้นหอมไปใส่นะครับ จะเป็นยังไงก็ไม่รู้รสชาติเนี่ยดูจากการหั่นแล้ว
หั่นอีกหั่นอีกนี่อ่ะหั่นให้หมด
เอาหั่นให้อีก หั่นดีๆนะครับเดี๋ยวมันจะโดน นิ้วไปด้วย อืม ตั้งใจมาก
และใส่
อ่ะใส่ถาด เป็นยังไงทางนู้นเสร็จยัง
เสร็จแล้วให้เขาเอาของมาใส่เลย
นะ
มาใส่
ผัดไทยครับ
เอาไปเท ไปเทแล้วก็ผัดแล้วก็นั่นเลย
ผัดไทยเจ๊ปุ้ย อื้อหือ
ผัดไทยน้องไข่ ใส่ไป
ไข่น้องไข่ครับใส่
เทเลย
จากการทำกับข้าวทำอาหาร อ่า
ไป
ผัดเลยครับ
ผัด
โอ้โห
เอานี่จับด้วยนี่ จับตัวนี้นี่นี่นี่จับ
อ่ะ ผัดเลยครับ ผัดในกระทะนะครับอย่าผัดออกนอกกระทะนะครับ
ครับ
โอ้
ครับ
โอ้ เป็นตาแสบอ่าเดี๋ยวรอผลงานสุดท้ายครับว่าจะเป็นตาแสบขนาดไหนครับเป็นตาแอมขนาดนะ
จำใจอาจารย์เมย์จำใจ
แอมเราทีอ้าวแอมแอมก็จะไม่มีคุณย่ามาให้กำลังใจ
พอแล้วพอแล้วมามาถือ
ก็มากินต้อง
เดี๋ยวรู้ว่าจะ
มามาเดี๋ยวแม่จะใส่ให้
มากินต้อง
กัน
ฮะ
มากินต้อง
แม่ก่อนบ่เคยกินสองจีมันก่อน เออ
ฝีมือของอากมอทั้งนั้นเลย
ฝีมืออาคาเมาอร่อยไหมครับ
เดี๋ยวให้แม่กรชิมก่อน ว่าอร่อยไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผลงาน อ่าเดี๋ยวให้แม่กรชิมก่อน ชิมสิ
แม่ก่อนชิมก่อนนะ
อร่อยไม่อร่อย
โอ๊ย
ชิมของ
แม่ก่อนชิมด้วยมือนะคะไม่ได้ใช้ช้อน